ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ เจ็ดจุดสาม นะครับก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบ การใช้สลักเกลียวนะครับในการจับยึดชิ้นงานหรือว่าต่อชิ้นงานนะครับโดยที่เจ้าตัวสลักเกลียวนั้น ก็จะมีแรงดึงนะครับหรือว่าความเค้นนะครับเกิดอยู่ในตัวสลักเกลียวตัวหนึ่งนะครับและก็ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นมีแรงภายนอกนะครับมีแรงภายนอกเข้ามากระทำตาม ตามแนวแกนอีกนะครับในที่นี้ถ้าสมมติว่าผมให้ตรงนี้นะครับเป็นแรง เอฟ อี หรือว่าแรงภายนอกนะครับ มากระทำตามแนวแกนตรงนี้ไปอีกนะครับ ซึ่งก็จะต่างจากตัวอย่างที่แล้วนะครับซึ่งในตัวอย่างที่แล้วนั้นก็ยังไม่มีแรงภายนอกมากระทำนะครับในตัวอย่างนี้ก็จะมีแรงภายนอกมากระทำนะครับโดยที่ โจทย์เขาก็บอกว่าเขาให้ขนาดนะครับขนาดสัดส่วนต่างๆดังแสดงในรูปที่ เจ็ดจุดหนึ่ง เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนนี้จะเป็นประเก็นนะครับประเก็นประเก็นนี้เขาก็จะมีขนาด diameter เท่ากับ ห้าสิบ นะครับแล้วก็ ความหนาของเหล็กหล่อนะครับด้านบนก็จะ ยี่สิบ แล้วก็ ข้างล่างก็ ยี่สิบ แล้วก็ความหนาของประเก็นนั้นเท่ากับ หกนะครับหกมิลลิเมตรแล้วก็ค่า E หรือว่าค่า elastic modulus นะครับของเหล็กหล่อก็จะให้มาเท่ากับหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าเมกะปาสคาลนะครับแล้วก็ค่า E ของทองแดงก็คือ แปดสิบ เมกะปาสคาลนะครับส่วน ค่า E ของตัวสลักเกลียวนะครับหรือว่า nut กับ bolt ที่ใช้ในการยึดนี้ค่า E เขาก็คือ สองร้อยสิบ เมกะปาสคาลนะครับ แล้วทีนี้ก็บอกว่านะครับแรงภายนอกหรือว่าแรง เอฟ อี ตรงนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ กิโลนิวตัน แล้วก็แรงที่เกิดจากการจับยึดที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นแรงตามแนวแกนแรงตรงนี้นะครับอันนี้เราก็จะให้เป็นแรง เอฟ ไอ นะครับเป็นแรง เอฟ ไอ เอฟ ไอ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ นะครับโอเคครับแล้วก็เขาก็จะให้หาทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือบอกว่าให้หาแรงทั้งหมดแรงทั้งหมดที่กระทำกับสลักเกลียวและก็ชิ้นงานซึ่งในสมการที่เราได้ศึกษามาก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะแรงทั้งหมดก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ๋อโทษทีนะครับเป็นตัวนี้นะฮะเป็น เอฟ ที เราก็จะให้ เอฟ ที นะครับนี่คือแรงทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือแรงเฉพาะในส่วนชิ้นงานคำว่าแรงทั้งหมดก็คือหมายความว่า แรงที่เกิดจากแรงภายนอกกระทำแล้วก็แรงที่อยู่ภายในตัวสลักเกลียวหรือว่าในตัว ตามแนวแกนของสลักเกลียวนี้นะครับนั่นก็คือแรงทั้งหมดนะครับส่วนแรงเฉพาะในชิ้นงานก็คือ ไม่ไม่คิดแรงที่อยู่ในสลักเกลียวนะครับเราก็จะคิดเฉพาะในส่วนของชิ้นงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อขอไข่เขาก็บอกว่าให้หาอัตราส่วนของ ค่าความแข็งตึงของรอยต่อก็คือหาอัตราส่วนของ ความแข็งตึงของรอยต่อตรงนี้ในกรณีที่เราตัดประเก็นออกไปก็คือไม่ไม่ใส่ประเก็นนะครับก็ลองหาดูว่าค่าความแข็งตึงนั้นก็จะมีค่าเท่าไหร่ซึ่งก็จะ อยู่ในรูปนี้นะครับก็จะอยู่ในรูปนี้ที่ผมเขียนไว้นะครับก็คือ เค บี ส่วนด้วย เค บี บวก เค ซี นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่าข้อควายก็คือหาอัตราส่วนค่าความแข็งตึงของรอยต่อก็เช่นเดียวกันนะครับในกรณีที่เราตัดประเก็นออกไปนะครับแล้วก็บอกว่าไอ้เจ้าตัวรอยต่อเนี่ยเนี่ยครับมีขนาดเล็กลงนะครับมีขนาดเล็กลงก็หมายความว่าอย่างเงี้ยนะครับของเดิมเนี่ย ของเดิมเนี่ยตัวรอยต่อเนี่ยอาจจะมีขนาดใหญ่มากแต่ว่าในที่นี้เขาไม่ได้กำหนดมาให้นะครับว่าใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าเมื่อเทียบกับตัว ตัวสลักเกลียวแล้วเนี่ยเขามีขนาดใหญ่มากนะครับใหญ่มากนะครับแต่ว่าในข้อข้อควายเนี่ยก็คือให้ตัว เหล็กหล่อตรงนี้มีขนาดเล็กลงเท่ากับประเก็นเลยนะครับก็คือเท่ากับ diameter ห้าสิบเลยนะครับแล้วก็ให้เราลองหาขนาดหาค่าความแข็งตึงของรอยต่อดูนะครับว่าจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับโอเคครับเราก็มาเริ่มกันเลยจากข้อกอไก่ให้หาแรงทั้งหมดที่กระทำบนสลักเกลียวแล้วก็ชิ้นงานนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาหานะครับหาค่าความแข็งตึงของเราก่อนนะครับซึ่งค่าความแข็งตึงนั้นก็จะประกอบไปด้วยสาม สามส่วนด้วยกันนะครับในรูปนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่หนึ่งก็คือค่าความแข็งตึงของเจ้าตัวสลักเกลียวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นค่าความแข็งตึงของเหล็กหล่อแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นค่าความแข็งตึงของตัวประเก็นนะครับ ส่วน ค่าความแข็งตึง ของเหล็กหล่อกับตัวประเก็นนี้เราก็จะเอามารวมด้วยกันนะครับเอามารวมเข้าด้วยกันนะครับส่วนค่าความแข็งตึงของสลักเกลียวนั้นเราก็จะไปเข้าในรูปของสมการนะครับก็คือ เค บี ตัวนี้นะครับ เค บี หารด้วย เค บี บวก เค ซี นะครับก็จะเข้ามาในรูปนี้ก็จะเป็นค่าความแข็งตึงทั้งหมดนะครับโอเคแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มที่การหาค่าความแข็งตึงของเจ้าตัวสลักเกลียวข้างบนตรงนี้นะครับซึ่งนะครับสมการที่เรามีรองรับอยู่นะครับก็จะได้ว่า เค บี เท่ากับ A A ของตัว B B ตัวนี้น่าจะย่อมาจากตัว bolt นะครับก็คือ A ของ bolt แล้วก็ E ของ bolt หารด้วย L นะครับ L ของ bolt เอ่อ L ของ bolt นะครับก็จะได้ว่านะครับก็คือเอ่อค่า A ค่า A ก็คือพื้นที่หน้าตัดนะครับพื้นที่หน้าตัดของตัวสลักเกลียวนั้นซึ่งสลักเกลียวนั้น มีลักษณะกลมนะครับเขาก็จะใช้ pi d กำลังสองส่วนสี่ซึ่ง d นั้นก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบห้านะครับก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ pi d กำลังสองส่วนสี่นะครับนี่ก็คือค่า A นะครับแล้วก็ค่า E ค่า E โจทย์ก็ให้มานะครับก็คือสองร้อยสิบเมกะปาสคาลแล้วก็แทนลงไปครับเป็นสองร้อยสิบเมกะปาสคาลนะครับในที่นี้นะครับไม่ได้ใส่หน่วยไว้แต่ถ้าเกิดว่า เราเราแสดงวิธีทำก็แนะนำนะครับแนะนำว่าควรที่จะใส่หน่วยไปด้วยนะครับเพื่อใช้ในการตรวจสอบนะครับโอเคครับแล้วก็ส่วนความยาวนะครับความยาวความยาวนี้นะครับก็จะเป็นความยาวในส่วนนี้นะฮะ ก็จะเป็นความยาวในส่วนนี้ ตัวนี้คือ แอล บี นะครับ ตรงนี้เป็น แอล บี แอล บี ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบหก นะครับ แอล บี ทั้งหมดตรงนี้ โอเคครับ เราก็จะสามารถหาค่าความแข็งตึงของเจ้าตัวสลักเกลียวได้แล้ว ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ โอเคครับ ส่วนแรกหาเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาหาค่าความแข็งตึงของเจ้าตัวประเก็น แล้วก็จะใช้สมการตัวเดียวกันนะครับ แต่ทีนี้ในตัวประเก็นเนี่ยเราให้สัญลักษณ์เป็น ซี หนึ่ง นะครับ เป็นเฉพาะของประเก็นอย่างเดียวเลยนะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ พื้นที่ของประเก็น พื้นที่ของประเก็นนั้นก็จะเห็นว่าประเก็นนั้นเขามีลักษณะเป็นวงกลม แต่ว่าในส่วนภายในเนี่ยเขาถูกเจาะรูไว้ด้วย diameter เท่ากับ สามสิบ เพราะฉะนั้นพื้นที่ก็จะ เป็นเฉพาะส่วนที่เป็นลายตัดที่อยู่ตรงนี้นะครับ สีแดง สีแดงที่ผมได้ไฮไลท์ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นพื้นที่เขาก็คือเอา pi d กำลังเอ่อ pi do กำลังสองลบ pi di do ก็จะเป็น ห้าสิบ นะครับ di ก็จะเป็นเอ่อสามสิบ นะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ pi pi ส่วนสี่ do ยกกำลังสองลบด้วย di ยกกำลังสอง ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะครับของประเก็น แล้วก็ค่า e นะครับ หรือเอ่อค่าเอ่อ elastic modulus ก็จะได้ว่าค่า e เขากำหนดมาให้เท่ากับ แปดสิบ เมกะปาสคาลนะครับ แล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะได้ แปดสิบ เมกะปาสคาลนะครับ แล้วก็ส่วนค่า L นะครับ ค่า L ก็คือเฉพาะส่วนของ ประเก็นก็จะมีค่าเท่ากับ หก นะครับ แล้วก็แทนค่าลงไป แล้วจากนั้นพอเรากดเครื่องคิดเลขเราก็จะได้ค่า K ของ ซี หนึ่ง ซึ่งเป็นของประเก็นตัวเดียวนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของที่เป็นเหล็กหล่อนะครับ แต่ด้วยเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราดูที่รูปนี้เนี่ย จากที่ผมได้บรรยายไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ ถ้าเกิดว่าในส่วนของเหล็กหล่อหรือส่วนที่เราต้องการเอามาต่อกันด้วยสลักเกลียวนั้นเขามีพื้นที่ใหญ่มากนะครับ เหล็กหล่อเขามีใหญ่มาก แล้วก็สลักเกลียวเขาจะเล็กเล็กนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดความยาวสัดส่วนของเหล็กหล่อแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มีเงื่อนไขบอกว่าถ้าในกรณีอย่างเงี้ยนะครับ พื้นที่นะครับพื้นที่ในโซนในในโซนที่อยู่บริเวณนี้โซนที่อยู่บริเวณนี้ก็คือหมายความว่า ดี เอ ดี เอ ก็คือ โซนที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ ให้ตรงนี้เป็น ดี เอ ดี เอ นี้ถ้า ดี เอ ตรงนี้เนี่ยครับ มีค่ามากกว่า สาม เท่าของ D นะครับ ของ D เล็กตรงนี้ D D เล็กตรงนี้ก็คือเอ่อเอ่อแป้นเกลียวนะครับ สาม เท่าของแป้นเกลียว ถ้า ดี เอ มากกว่า สาม เท่าของแป้นเกลียวเนี่ยหมายความว่าโซนที่อยู่ด้านนอกโซนที่อยู่ด้านนอก นอกรัศมี นอกรัศมี สาม เท่าของ ดี เอ ตรงนี้เขาจะไม่ได้รับผลกระทบจากการใช้ตัวสลักเกลียวนี้จับยึดเลยนะครับ ค่า stress ก็จะไม่แผ่กระจายออกมารอบนอกนี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงหรือพื้นที่ที่เรามาใช้ในการพิจารณาถึงความเค้นนั้น เราก็จะใช้พื้นที่ที่เป็นรูทรงกระบอกที่อยู่ภายในตรงนี้นะครับโอเค ซึ่งก็จะเป็นไปตามสมการ นี้นะครับ เจ็ดจุดแปด นะครับที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็คือสมการ เจ็ดจุดแปด เพราะฉะนั้น เจ็ดจุดแปด นั้นเขาก็มีสมการบอกไว้ว่าเราสามารถที่จะหาพื้นที่ภายในทรงกระบอกโลเนียได้จากเอาพายส่วน สี่ แล้วก็คูณด้วย ดี เอ บวกด้วย แอล ซี ส่วนสิบ แล้วก็ยกกำลังสองลบด้วย ดี บี ยกกำลังสองเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละตัวนะครับมาดู ดี เอ นะครับ ดี เอ ดี เอ นั้นเขาก็จะมีเงื่อนไขนะครับว่า ดี เอ คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมกลับมาดูสมการ เจ็ดจุดแปด นะครับเห็นนะฮะ ในนี้นะครับเขาก็จะบอกว่า ดี เอ นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย ดี เอ เนี่ย เขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามีขนาด เป็นหัวหกเหลี่ยมแล้วก็มีขนาดเท่ากับขนาดของบ่าหรือว่าความกว้างของด้านขนานถ้าเป็นแบบหัวกลม หรือเป็นแบบหัวเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเขาบอกว่าเราจะใช้ ดี เอ ให้ประมาณนะครับ หนึ่งจุดห้า ของ D ก็หมายความว่า หนึ่งจุดห้า เท่าของตัวนี้นะครับให้เท่ากับ ดี เอ โอเคนะครับก็จะเห็นว่า ดี เอ ดังนั้น ดี เอ ตรงนี้ก็จะแทนด้วย หนึ่งจุดห้า คูณกับ D แล้วก็ D ตรงนี้เนี่ยโจทย์โจทย์เราให้มาเท่ากับ ยี่สิบห้า นะฮะจากรูปนี้ ยี่สิบห้า แล้วก็เอา ยี่สิบห้า คูณกับ หนึ่งจุดห้า แล้วก็จะได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ออกมานะครับนี่คือค่าของ ดี เอ นะครับแล้วก็ แอล ซี แอล ซี นั้นมีค่าเท่ากับ สี่สิบ สี่สิบ ก็คือเอ่อเราก็จะตัดประเก็นออกไปนะครับก็จะเหลือแค่ในส่วนที่เป็นเหล็กหล่อก็คือ ยี่สิบ บวกกับ ยี่สิบ ก็จะเป็น สี่สิบ นะครับนั่นก็คือ L แอล ซี นะครับแล้วก็ส่วน ดี บี ดี บี เงื่อนไขนะครับเรากลับไปดูที่สมการ เจ็ดจุดแปด นะครับเขาบอกว่าถ้าในกรณีที่เป็นเหล็กหล่อให้ใช้ ดี บี ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ของเอ่อ D นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีอื่นๆนะครับให้ใช้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เท่าของ D นะครับแต่ในกรณีของเราเป็นเหล็กหล่อนะครับเราก็เลยใช้ หนึ่งจุดสองห้า D นะครับก็เลยใช้ หนึ่งจุดสองห้า D ก็จะได้ว่า หนึ่งจุดสองห้า คูณกับ diameter ยี่สิบห้า แล้วก็จะได้ออกมา สามสิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับ และจากนั้นเราก็แทนค่าลงไปในสมการ เจ็ดจุดแปด จากนั้นเราก็กดเครื่องคิดเลขนะครับก็จะเห็นว่า อันนี้ ผมได้ลองพูดแล้วนะครับตัวเลขนี้ ไม่น่าจะถูกนะครับแต่แต่แต่ลองกดเครื่องคิดเลขดูอีกนิดนึงนะครับผมคิดว่าตัวเลขที่กดได้น่าจะเป็นตัวเลขตัวนี้นะครับลองดูนะครับ ว่าได้ ห้าร้อยห้าสิบสามจุดสองหก ไหมนะครับ เจ็ดศูนย์สี่จุดสี่สี่ นี้น่าจะ น่าจะผิดพลาดนะครับลองลองลองพลูฟดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ เค หนึ่ง แล้วก็ เค สอง ซึ่ง เค หนึ่ง เค หนึ่ง ซี นี่ก็คือในส่วนของประเก็นส่วน เค สอง นี้เป็นในส่วนของเหล็กหล่อเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะหาค่าความแข็งตึงรวมของชิ้นงานที่เราเอามาจับยึดนะครับได้นะครับโดยนะครับใช้สมการนะครับใช้สมการนี้นะครับ เศษหนึ่งส่วน C มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน ซี หนึ่ง แล้วก็หนึ่งส่วน ซี สอง ตามรูปนี้นะครับ ดูข้างบนนี้นะฮะเศษหนึ่งส่วน C เท่ากับเอ่อเศษหนึ่งส่วน ซี หนึ่ง แล้วก็เศษหนึ่งส่วน ซี สอง ซี หนึ่ง นี้เป็นของประเก็นนะครับ K ของ ซี สอง นี่เป็นของเหล็กหล่อดังนั้นเราก็สามารถที่จะหาค่า K เค ซี รวมได้ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับโอเคครับเรียบร้อยครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะหาแรงรวมทั้งหมดที่เกิดจากการจับยึดได้โดยใช้สมการ เจ็ดจุดหนึ่งสาม นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งสาม แรงที่เกิดที่สลักเกลียวนะครับ ก็จะได้ว่า เอ่อ เอฟ ไอ เอฟ ไอ ตรงนี้ก็คือเป็นแรงแรงชั้นต้นหรือว่าแรงแรงที่อยู่ในสลักเกลียว ซึ่งโจทย์ให้มาเท่ากับ สิบ กิโลนิวตันนะครับ แล้วก็แรงภายนอกนั้นโจทย์ก็ให้มาเท่ากับ สิบ กิโลนิวตัน และทีนี้อัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนของความแข็งตึงคือชุดนี้นะครับ อัตราส่วนของความแข็งตึงทั้งหมดเราได้หาไว้แล้วก็แทนค่า เค บี ลงไปนะครับ โดยที่ เค บี ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เค บี อยู่นี่นะฮะ แทนค่า เค บี ลงไปแล้วก็แทน ค่า เค ซี นะครับ เค ซี ก็จะเป็น เค ซี ตัวนี้นะฮะ เค ซี รวมก็คือ เค ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น เค บี ตัวเดียวกับข้างบนนะครับ และจากนั้นเราก็กดเครื่องคิดเลขมาก็จะเห็นว่าค่าแรงนะครับ แรงทั้งหมดนะครับ แรงทั้งหมดที่ เกิดขึ้นนะครับ มีค่าเท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ดสี่ กิโลนิวตัน ก็จะเห็นว่าก็จะมีค่ามากกว่าแรงชั้นต้น คือค่า แรงชั้นต้นแล้วก็มากกว่าแรงภายนอกนะครับ โอเคครับ แล้วก็ แรงที่อยู่ในเฉพาะชิ้นงานแรงที่เกิดเฉพาะในชิ้นงานตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ ใช้สมการ เจ็ดจุดหนึ่งสาม นะครับเออโทษทีนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ในการคำนวณหา สังเกตว่าสมการ เจ็ดจุดหนึ่งสาม กับ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นี้เขาจะต่างกันแค่เครื่องหมายนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นเครื่องหมายลบ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ และจากนั้นเมื่อเราแทนค่าลงไปแล้ว เรากดเครื่องคิดเลขก็จะได้ออกมาเท่ากับ ห้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ ก็จะเห็นว่าแรงที่อยู่ในชิ้นงานนั้นก็จะมีค่าน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าแรงทั้งหมดนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับในส่วนในส่วนของกอไก่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของคอไข่ คอไข่เขาบอกว่าให้เราหาค่าความแข็งตึงในกรณีที่ไม่มีประเก็นนะครับ แล้วก็ถอดประเก็นออกไปนะครับ ถอดประเก็นตรงนี้ออกไปของเดิมนะครับ ประเก็นตรงนี้เนี่ยความยาว แอล ซี ของเราเอ่อของเขาเนี่ยเอ่อของเราเนี่ยเป็นเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ อันนี้ของเหล็กหล่อ อันนี้เป็นของ ของประเก็นอยู่ตรงนี้นะครับ ของเดิมเนี่ยเอ่อ นะครับ ค่าความแข็งตึงของสลักเกลียวนะครับ ในกรณีที่ไม่มีประเก็นเราก็ดึงประเก็นออกไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ ของสลักเกลียวก็คือยก เค บี ตรงนี้มา แล้วก็ดึงประเก็นนี้ออกไป พอเราดึงประเก็นนี้ออกไปส่วนที่หายไปนะครับ จากเดิม แอล ซี ของเราเนี่ยยาวเท่ากับ สี่สิบหก เพราะว่ามีประเก็นทีนี้เราดึงประเก็นออกไป เพราะฉะนั้น แอล ซี ของเราก็จะลดลงเหลือแค่เอ่อยี่สิบ บวกกับ ยี่สิบ ก็จะกลายไปเป็น สี่สิบ นะครับ นะฮะ นะฮะตรงนี้ แอล ซี ของเราก็จะเหลือแค่ สี่สิบ นะครับ ส่วนตัวเลขอื่นๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ส่วน ค่าความแข็งตึงของเหล็กหล่อก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าที่เราได้คำนวณไว้แล้วเนี่ยเราคิดแยกกันระหว่างประเก็นกับเหล็กหล่อนะครับ โอเค แล้วทีนี้ค่าความแข็งตึงของรอยต่อทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาคำนวณตามสมการนี้นะครับ ก็จะได้ตัวเลขที่เปลี่ยนไปนะครับ เนื่องจากว่าเราเรา ถอดประเก็นออกไปนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูในส่วนของข้อคอควายนะครับ ข้อคอควายเนี่ยเขาบอกว่าถ้ากรณีที่ไม่มีประเก็นนะครับ คือดึงประเก็นออกไปเลย แล้วก็เจ้าตัวแผ่นเหล็กหล่อนั้นมีขนาดเล็กลงเท่ากับ diameter ห้าสิบ ซึ่งก็จะต่างจากกรณีนี้ที่ผมได้พูดไปนะครับ กรณีนี้เหล็กหล่อมีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับตัวตัวสลักเกลียว แต่ทีนี้เนี่ยกรณีข้อคอควายตรงนี้ของเรานะครับ ก็คือ เหล็กหล่อนั้นเขาจะมีขนาดเล็กลงมาเท่ากับห้าสิบอ่าถ้าผม estimate เหล็กหล่อเขาก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มีขนาดเล็กลงสมมติว่ามีเท่ากับห้าสิบอย่างเงี้ยนะครับ มีขนาดห้าสิบ โอเคครับ มีขนาดห้าสิบเงี้ยก็คือหมายความว่าทีนี้เนี่ยเนื่องจากการจับยึดนั้นนะครับมันจะมีแรงแรงกดก็จะเกิดค่า stress ขึ้นมานะครับ ซึ่งทีนี้ stress ก็จะแผ่กระจายบริเวณนี้นะครับ แผ่กระจายบริเวณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย พื้นที่ที่ใช้ในการรับแรงเนี่ยเราก็ต้องมาคิดในโซนนี้นะครับ ในโซนที่อยู่รอบๆกับตัวสกรูจับยึดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสมการก่อนหน้านี้ที่เราเคยเคยใช้สมการ เจ็ดจุดแปด ในการคำนวณหาพื้นที่รับแรงในกรณีที่เหล็กหล่อเขามีขนาดใหญ่มากก็จะ ไม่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 ใช้สมการนี้แล้วนะครับ ในการคำนวณหาพื้นที่รับแรงเราก็จะมาใช้พื้นที่รับแรงนะครับจากนะครับ ก็คือเอาพื้นที่ของเจ้าตัว เหล็กหล่อตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเหล็กหล่อเขามีขนาดก็คือห้าสิบนะครับ แล้วก็โดนเจาะรูไปโดนเจาะรูไปเท่ากับสามสิบลองดูนะครับ พื้นที่ ตรงนี้เขาใช้ยี่สิบห้าอ่ะเดี๋ยวนะครับโทษทีนะครับ เหล็กหล่อ เหล็กหล่อที่เขาปรับขนาดใหม่ลงมาเหลือห้าสิบนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ เขาไม่ได้เจาะรูเท่ากับประเก็นนะครับเขาให้รูเท่ากับ รูของเจ้าตัวสลักเกลียวเลยนะครับ ก็คือยี่สิบห้านะครับรูนี้ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นพื้นที่รับแรงก็คือเอาห้าสิบยกกำลังสองลบด้วยยี่สิบห้ายกกำลังสองนี่คือพื้นที่รับแรงของเหล็กหล่อ ตัวตัวใหม่นะครับ ในกรณีนี้นะครับเห็นไหมฮะ A ของเขาก็จะปรับใหม่เป็นห้าสิบยกกำลังสองแล้วก็ลบด้วยยี่สิบห้ายกกำลังสองส่วนตัวข้างบนนี้ก็ คง ตัดทิ้งไปเลยนะครับโอเคแล้วก็ลองพลุบตัวเลขดูอีกทีนึงนะครับว่าตัวเลขนี้จะถูกต้องไหมนะครับโอเคจากนั้นแล้วก็เอามาแทนนะครับแทนในสมการเติมโดยเปลี่ยนค่า A ใหม่นะครับนอกนั้นก็ยังคงเท่าเดิมนะครับแล้วก็ไปหาค่าความแข็งตึงรวมนะครับโอเคครับก็จะเห็นว่าค่าความแข็งตึงรวม ทั้งสองกรณีนี้ก็จะ มีค่าแตกต่างกันไปนะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็คือกรณีไม่มีประเก็นแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีประเก็นเหมือนกันนะครับไม่มีประเก็นเหมือนกันแต่ว่า เจ้าตัวเหล็กหล่อนั้นมีขนาด เล็กลงนะครับพอเล็กลงเสร็จปุ๊บพื้นที่ ที่ใช้ในการเอามารับแรงก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ค่าความแข็งตึงของรอยต่อก็มีค่าเปลี่ยนไปนะครับโอเคครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะยากมากมายนักต้องขอขอบพระคุณ ความรู้องค์ความรู้ทั้งหมดที่ ได้นำมาบรรยายตรงนี้ก็มาจากหนังสือท่าน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วริทธิ์ อึ้งภากรณ์นะครับแล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์ชาญถนัดงานนะครับที่ ท่านได้ ทำหนังสือไว้นะครับก็ โอเคนะครับความรู้ทั้งหมดที่ผมได้บรรยายนำมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับโดยที่ไม่มีเจตนาที่จะมุ่งหวังในเชิงพาณิชย์แต่อย่างใดนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดทำคลิปวิดีโอนี้ก็เพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่มีอยู่ในหนังสือให้กับนักศึกษาหลักสูตร วิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เพียงเท่านั้นนะครับก็ขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับลองทบทวนกันดูนะครับ